บัติตัวโรคธาลัสซีเมีย ตอนยิ้มสดใสห่างไกลฟันผุ
มะลิหลบแม่มากินขนมไกลเลยนะ ยังไม่ยอมแปรงฟันอีกระวังฟันผุนะเธอ
อุ๊ย คุณกระต่ายรู้ได้ไงคะเนี่ย มะลิลืมเลยตั้งแต่เช้าถึงบ่ายยังไม่ได้แปรงฟันเลย
โห มะลิร่างกายยิ่งภูมิคุ้มกันต่ำ ยิ่งต้องดูแลช่องปากและฟันเพื่อป้องกันฟันผุเหงือกอักเสบ เลือดออกง่าย ความแห้งของช่องปากที่เกิดจากการทานยาขับธาตุเหล็ก ถ้าเราไม่ทำความสะอาดช่องปากและฟันจะติดเชื้อได้ง่าย เดี๋ยวไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลอีกนะ เราอยากอยู่เล่นกับมะลินะ
เราไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะคุณกระต่าย เรากลัวฟันผุและต้องปวดฟันอีก
คำแนะนำการดูแลช่องปากและฟัน 1. แปรงฟัน 2 ครั้งต่อวัน นานครั้งละประมาณ 2 นาที ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ใช้แปรงสีฟันขนนุ่มเพื่อไม่ให้เหงือกบาดเจ็บ ควรเปลี่ยนแปรงสีฟันเมื่อบานและแข็ง 2. บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหลังอาหารและก่อนนอน 3. หลีกเลี่ยงของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ 4. ติดตามผลเลือดก่อนรักษาฟัน รักษาปัญหาฟันผุทันทีที่ตรวจเจอ แจ้งเกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมียที่พบทันตแพทย์ และอย่าลืมตรวจสุขภาพฟันตามนัดนะคะ